ไปต่อกันที่นักแสดงหนุ่มเตตะวันนะคะ ที่ได้ออกมาอัปเดตอาการของคู่จิ้นอย่างนิวทิติภูมิค่ะ หลังจากที่ได้เดินไปทักทายกับแฟนๆนะคะ แล้วก็เจอถูกยิง paper shoot ใส่หน้าค่ะ ทำเอาแฟนๆ เป็นห่วงไม่น้อยนะคะ เมื่อมีคลิปขณะที่คู่จิ้นเตตะวันและนิวทิติภูมิเดินทักทายแฟนๆ แต่ฝั่งของนิวกลับเจอแฟนคลับบางรายยิง paper shoot ใส่หน้าจนหวั่นว่าจะเกิดอันตรายนะคะ เพราะว่าใกล้กับดวงตามากๆค่ะ ล่าสุดเนี่ยหนุ่มเตก็ได้ออกมาอัปเดตอาการของคู่จิ้นแล้วว่าตอนที่โดนเนี่ยแค่ระคายเคือง แต่ไม่ต้องเป็นห่วงเพราะว่าตอนนี้ปลอดภัยดีแล้วค่ะ
ไม่เป็นไรเลยครับผมก็ตอนแรกเข้าตรงนี้แล้วก็นึกว่าจะแบบเจ็บมากเลยคือก็อาจจะระคายเคืองตอนโดนแหละแต่ว่าไม่มีอะไรครับปลอดภัยไม่ต้องห่วงครับตกใจเขาเดินไม่ได้เห็นตอนโดนนะเห็นน้องเขาเดินมาแล้วบอกว่ามีอะไรติดตามให้ดูให้หน่อยอะไรเงี้ยแล้วพอเปิดเข้ามาแล้วมันก็มีเศษก็เลยแบบช่วยกันเอาออกพวกแฟนๆเขาก็น่ารักเขาก็เตือนๆกันแล้วแหละว่าเอ้ยครั้งหน้าต้องระวังมากขึ้นนะซึ่งคนที่ทำเขาไม่ได้ตั้งใจเราก็รู้อยู่แล้วเพราะฉะนั้นก็พอเกิดเหตุการณ์อย่างนี้ขึ้นนะผมว่าครั้งหน้าทุกคนก็จะระวังตัวมากขึ้นทั้งตัวเราเองแล้วก็แฟนๆทุกคนครับแต่อันนี้มันอาจจะเป็นช่วง festive ในช่วงแบบช่วงเทศกาลเขาก็อยากจะแบบเซอร์ไพรส์อยากให้รูปสวยๆอะไรอย่างเงี้ยเขาก็แบบไม่ได้มีเจตนาจะไม่ดี